ละเอียดมากมายเกิดขึ้นในที่ชุมนุมที่น่าที่จะมาขยายผลให้พี่น้องได้รับรู้กัน แต่ละกิจกรรมนั้นก็เพื่อให้การชุมนุมนั้นมีสีสันมีรสชาติเพื่อเลี้ยงน้ำใจเรี่ยวแรงของพี่น้องให้อยู่กันได้ยาวนาน และอีกหนึ่งนัยยะนั้นก็คือเป็นกิจกรรมที่เผยแพร่การชุมนุมของพวกเราว่าพวกเราคืออะไรและทำอะไรเพื่ออะไร หนึ่งในกิจกรรมที่ใช้เผยแพร่การชุมนุมได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะคนที่ท่องโลกอินเทอร์เน็ตบ่อยๆนะครับ นั่นก็คือเรื่องของบล็อก คนที่อยู่ในโลกไซเบอร์ แล้วก็ติดตามอ่านบล็อกต่างๆ โดยเฉพาะบล็อกที่เกี่ยวกับการชุมนุมก็จะต้องรู้จัก mblog เป็นอย่างดี mblog นั้นเป็นบล็อกที่หลายๆคนนะครับบล็อกเกอร์เข้าไปเขียนเรื่องราวจากการชุมนุมในนั้นนะครับ ส่วน mblog นั้นมีที่มาอย่างไรเกิดขึ้นอย่างไรใครดูแลอย่างไร นั่นคือเรื่องที่จะคุยกันในวันนี้นะครับ เพราะวันนี้เราได้รับโอกาสดีนะครับ ผู้ที่มีหน้าที่ดูแล mblog จะมาพูดคุยกับเราครับ ขอต้อนรับพี่ปอครับ สวัสดีครับเชิญนั่งครับ
สวัสดีค่ะพี่ตั้ว
สวัสดีอีกทีครับ เรียกพี่ปอแบบน้องๆเรียกดีหรือจะให้เรียกน้องปอหรือคุณปอ
เรียกน้องปอก็ได้ค่ะพี่ปอก็ได้ค่ะ
<laughs> ครับพี่ปอหรือน้องปอเนี่ยนะครับ เป็นคนดูแล mblog นะครับ
ค่ะ
อันนี้คือที่เขียนนี่คือหน้าแรกของ mblog แล้วฮะ
ใช่ค่ะหน้าแรกของ mblog ค่ะ
เอาเรื่องบล็อกก่อนถามแบบโง่ๆเลยไม่ได้รู้เรื่องโลกไซเบอร์เท่าไหร่เลยคอมพิวเตอร์ก็มีไว้ใช้พิมพ์เข้าไปโปรแกรม Word อย่างเดียวบล็อกคืออะไรครับ
บล็อกความจริงบล็อกเนี่ยมันจะเป็นชื่อย่ออะค่ะ
ครับ
บล็อกนี่มาจากเว็บบล็อกคือเว็บเนี่ยหมายถึงเว็บไซต์ส่วนล็อกก็คือบันทึกหรือว่าปูม
ครับ อืม
พอมารวมกันมันจะเป็นเว็บล็อกหรือว่าอาจจะมีคนเรียกว่าเว็บบล็อก
สุดท้ายก็ย่อเหลือบล็อก
ใช่ค่ะก็เป็นบันทึกในเว็บไซต์
อ่า ก็คือใครสามารถเข้าไปบันทึกได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ mblog นี่คือบล็อกที่เข้าไปทางหน้าของเว็บไซต์ของผู้จัดการ
ก็เข้าได้คือ mblog เนี่ยจะมี
ครับ
ยู อาร์ แอล ของตัวเองคือ
ครับ
mblog dot manager dot co dot th หรือว่าจะเข้าทางหน้าแรกผู้จัดการ
อืม ครับ
ค่ะเว็บไซต์ผู้จัดการปกติมันจะมี section ที่เขียนว่า mblog แล้วก็มีบางเรื่องที่น่าสนใจเราจะเลือกขึ้นมาไว้ค่ะ
ครับ เลือกดูก็คือถ้าเข้าไปอ่านก็เข้าไปทางนั้น ก็จะมีเรื่องโชว์ขึ้นมาให้อ่านได้
ก็ได้ ค่ะ
ถ้าอยากเขียนล่ะครับ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าอยากเขียนก็ต้องสมัครสมาชิกก่อน
อือฮึ
คือมันจะมีหน้าสำหรับสมัครสมาชิกเนี่ยในหน้าแรกของ mblog
หน้าแรกนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ
ค่ะ ตรงนี้มันจะอยู่ด้านบนนะคะด้านซ้าย
อ๋อ ต้องเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนเลื่อนลงไม่รู้
เลื่อน ค่ะคือด้านบน
ครับจะมีบอกให้ register เข้าไป
ด้านบนของ mblog แนะนำ ใช่ค่ะ
ในหน้าแรกของ mblog
ใช่ค่ะหรือไม่ก็ถ้าเกิดเป็นสมาชิกของผู้จัดการออนไลน์อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถสร้างบล็อกได้เลย
ครับ อืม
คือใช้ฐานสมาชิกเดียวกันนะคะ
สร้างบล็อกก็หมายความก็จะมีพื้นที่ของตัวเองขึ้นมามี space ขึ้นมาให้ไปตกแต่งไปเขียนอยากเขียนอะไรก็เขียนไป
ใช่ค่ะ อืม อยากจะโพสต์รูปหรือว่าคลิปอะไรได้หมดค่ะ
ได้ทั้งนั้น ทีนี้สิ่งที่เขียนไปเนี่ยใครเข้าไปอ่านได้บ้างครับ
อ๋อคือคนถ้าเกิดเข้าไปอ่านเนี่ยทุกคนอ่านได้แต่ถ้าพูดถึงว่าตรงคอมเมนต์หรือว่าส่วนความคิดเห็น
อ๋อ
จะ ไม่ใช่ทุกคนสามารถเขียนได้คือเรากำหนดได้
ครับ ถ้าภาษาผมเนี่ยนะก็ประเภทขี้อาย
ค่ะ
คืออาจจะสื่อสารชอบที่จะอยู่ตามลำพัง อาจจะหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วคิดอะไรก็เขียนไปนะฮะก็เป็นหนทางหนึ่งซึ่งคนที่มีความคิดเยอะแยะแต่ไม่รู้จะไปสื่อสารทางไหนก็สามารถเขียนตรงนี้ได้
ใช่ค่ะ
แต่ต้องพร้อมที่จะเปิดให้ใครก็ได้เข้าไปอ่าน
ค่ะ
นะครับ ทีนี้หน้าที่ของปอคือดูอะไรครับ
ก็ถ้าเรียกรวมๆก็คือดูทั่วไปในบล็อก
ครับ
คือเป็นเหมือนเป็นผู้จัดการบล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
คือหน้าที่หลักๆเนี่ยจะดูด้านเนื้อหา ผู้เขียนเนี่ยก็จะเป็นใครก็ได้ดังนั้นเนื้อหาเนี่ยมันจะค่อนข้างหลากหลาย
บล็อกครับ ครับ อืม
เราก็ต้องดูว่า อ่า สอดคล้องกับนโยบายของบล็อกหรือเปล่าเช่นไม่ผิดกฎหมาย
อือฮึ
ไม่ใช้คำหยาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ประมาณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมายความว่าถ้าใครมาผิดประเภทใช้ตรงนี้เป็นที่ด่าทอกันไม่งามก็จะในแบนเลย
ก็มีถ้าหยาบเนี่ยก็ต้องเอาออกเลย
เออเรื่องราวใน mblog ส่วนใหญ่เป็นเรื่องราวของการชุมนุมนี่ถูกต้องไหมฮะ
ก็ ก็ถูกต้อง ค่ะ
อือฮึ
เพราะว่าถ้าจากเริ่มแรกเลยเนี่ย มันก็ยังช่วงนั้นเนี่ยตอนที่มีบล็อกคือยังไม่มีการชุมนุมของปี ห้าหนึ่ง
ครับ
ก็จะมีเรื่องราวเข้ามามีเรื่องอื่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอมีการชุมนุมเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งคือพันธมิตรเนี่ยจะเยอะ
อืม
แต่เรื่องอื่นก็ยังมีอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องพันธมิตรอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แสดงว่าส่วนใหญ่ใช้คำว่าส่วนใหญ่แล้วกันนะครับทั้งหมดหรือเปล่าไม่รู้คือคนที่เข้าไปเขียนบล็อกใน
ค่ะ
mblog นี่ก็คือผู้ที่เข้าร่วมชุมนุมนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วกันนะฮะ
ค่ะ มีหลายคนที่ไปชุมนุมด้วยแล้วก็กลับมาเขียน
น่าจะเป็นอย่างนั้น เขาก็เอาเรื่องราวแง่มุมในนั้นมาเขียน
ใช่ค่ะ
อ๋อต่างๆกัน
ก็แล้วแต่แง่มุม บางคนเขาจะเขียนเรื่อง อ่า เป็นฝ่ายกาดอาสา บางคนก็ไปเป็นฝ่ายเสบียงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
บางคนก็คือไปร่วมชุมนุมปกติพาญาติไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มีหลายแบบ
อืมซึ่งในมุมของคุณปอเนี่ยเห็นว่าการเขียนบล็อกเนี่ยมันเผยแพร่เรื่องราวการชุมนุมไปมากน้อยแค่ไหนฮะ
ก็คือมันก็เผยแพร่ในส่วนหนึ่งอะค่ะ แต่ว่าที่สำคัญคือมันเป็น เพราะว่าเราก็เท่าที่เราทราบหรือว่ารับข่าวสารเนี่ยเราก็จะรู้ว่า คือมันก็จะมีปฏิเสธไม่ได้ว่ามีสื่อหลักที่อาจจะรายงานไปเข้าข้างผลประโยชน์ของตัวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้
อ๋อฮะ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการบันทึกของคนที่เป็นบล็อกเกอร์เนี่ย คือคิดว่ามันเป็นการบันทึกที่เผยแพร่ออกมาโดยตรง โดยไม่ผ่านการกลั่นกรองของสื่อหลักๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือมันก็จะได้ข้อเท็จจริงหรือว่ามีความสด
อืม อือฮึ
หรืออาจจะเป็นแง่มุมที่สื่อหลักๆเนี่ยไม่ได้ไปมองตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเรื่องที่เขาเขียนในในบล็อกเนี่ยที่บล็อกเกอร์เขียนเนี่ยเป็นเรื่องจริงทั้งหมด
ก็เป็นเรื่องจริงทั้งหมดหรือเปล่าเนี่ยบางทีมันอาจจะเช็คยากแต่หมายถึงว่าเรื่องที่เราเอามารวม คือเรามีการคัดเลือกเรื่องราวในบล็อกเนี่ยมารวมเล่มเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็เท่าที่เช็คคือเป็นเรื่องจริง
อืม ล่าสุดก็มีการรวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือ
ใช่ค่ะ
นะครับพูดถึงบล็อกเกอร์ที่เข้าไปเขียนในใน mblog เนี่ยจำนวนเยอะไหมฮะ
จำนวนตอนนี้เหรอคะตอนนี้ประมาณ สองพัน กว่าคน
ที่เป็นบล็อกเกอร์
ใช่ ถ้าเกิดพูดถึงเป็นเนื้อเรื่องเนี่ยมีประมาณ หมื่นหกพัน นิดๆ
โอ้โห
แต่ถ้าพูดถ้าเทียบกับพวกบล็อกทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าคือเราจะเน้นในแง่ในแง่ของการที่มันเป็นเนื้อหาที่มีคุณค่า
ครับ
คือถ้า หมื่นหกพัน เนี่ยถ้าสัก หมื่นห้าพัน มันมีคุณค่าเนี่ย คนที่อ่านก็อาจจะเป็นแสนเป็นล้านอะไร เราก็คิดว่าเขาก็จะได้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์อะค่ะ
และจำนวนคนที่คลิกเข้าไปดูนี่เช็คได้ด้วยใช่ไหมเท่าไหร่ฮะ
เช็คได้ก็เพจวิวมันจะประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ต่อวันนะคะ
ต่อวัน
ต่อวันแต่ถ้าเป็นช่วงอย่างเช่นมีสถานการณ์พิเศษ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเว็บเรานี่ mblog นี่มันอยู่กับเว็บผู้จัดการอยู่แล้วเวลาที่มันมีข่าวแบบพวกชุมนุมหรือว่าสลายการชุมนุมอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็จะมีคนเข้ามาเยอะขึ้น
เพราะฉะนั้นนะฮะในเรื่องการชุมนุมนะครับ mblog ก็คือบล็อกของพันธมิตรถ้าเอาพูดกันง่ายๆเรื่องราวของพันธมิตรก็แล้วกันนะครับใครสนใจก็เข้าไปดูได้และตอนนี้ก็ได้ดึงบางเรื่องนะมารวมเล่มเป็นหนังสือด้วยนะครับแล้วก็เราได้เชื้อเชิญบล็อกเกอร์นะครับซึ่งเรื่องของเขาถูกพิมพ์เป็นหนังสือนะครับมาพูดคุยกับเราว่าเขาอยู่ตรงไหนอย่างไรคิดยังไงและเขียนเรื่องยังไงถึงเข้ามาอยู่ในตรงนี้แล้วนำไปสู่การพิมพ์หนังสือได้นะครับมีบล็อกเกอร์สามคนมาเยี่ยมเยียนจอเหลืองด้วยนะครับขอต้อนรับทั้งสามคนเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ เชิญนั่งครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับ เราได้จับไม่สั้นไม่ยาวไว้แล้วนะครับว่าใครจะนั่งตรงไหนนะครับ <laughs> คือเดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนครับคุณหน้าคุณตากันดีนะพิธีกรทาง เอส
อ่าฮอนจริญญาศักดิ์สิริค่ะ
ทีวี ฮอน ครับพิธีกรรายการ
Only the Lonely astv สาม Happy Variety Channel ค่ะ
โอ้โหชื่อยาวมากนะฮะรับปากไว้แล้ววันหนึ่งจะไปเยี่ยมเยียนที่รายการนะครับข้างหลังนะครับข้างหลังครับ
ค่ะ ชื่อทรงศศิวิมล น่วมพาราค่ะ
เรียกชื่อเล่นสั้นๆว่า
sazzie ค่ะ
sazzie นะครับฮอนปอฮอนสสิและ
ฮอนค่ะ
โรจน์ครับ chairoj เตียววงศ์สมบัติครับ
อ่าทั้งสามคนนี้คือบล็อกเกอร์
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเราถอดภาพพิธีกรนั้นไปก็คือบล็อกเกอร์คือเขียนเรื่องราวในบล็อกนะครับที่ถือมาด้วยนี่คือ
ค่ะ
หนังสือที่เอาเรื่องในบล็อกมาพิมพ์
ใช่ค่ะ
นะครับถือมาสองเล่มจริงๆมีแค่สองเล่มหรือมีมากกว่านี้ครับ
เพิ่งจะเริ่มทำค่ะ จริงๆจริงๆมีหลายเล่ม แต่ว่าที่รวบรวมของชาวบล็อกเนี่ยเพิ่งจะเริ่มทำค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการชุมนุมเนี่ยมีสอง
อืม
ค่ะ
เล่ม
เนี่ยที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการชุมนุมพันธมิตรเนี่ยมีสองเล่มค่ะ
อ๋อ ครับอันนี้เป็นโครงการอะไรเห็นมีน้องบอกว่าจากเน็ตสู่หนังสือ
อ๋อมัน
จากบุ๊กจากบล็อก
จาก
จากบล็อกสู่
สู่บุ๊กสู่บุ๊ก
จากอะไรจากบล็อกสู่ book
ค่ะ
อ่าจากบล็อกสู่ book นี่คือชื่อโครงการใครดูแลครับคุณ
ค่ะ
ก็
ปอเหมือนกัน
ปอเหมือนกันค่ะ
คุณปอก็เป็นเป็นบกอะไรเป็น editor ด้วยดึงเรื่องมารวบรวม
ก็คือเพราะว่าดูเรื่องเนื้อหาอยู่แล้วอะค่ะก็เลยดูดึงเรื่องที่
ครับ
อ่าเป็นเรื่องจริงหนึ่งเป็นเรื่องจริงแล้วเป็นเรื่องที่คนที่คนในบล็อกเนี่ยไปเจอประสบการณ์จริงเนี่ยเข้ามา
ครับ
ทำหนังสือสองเล่มนี้ส่วนเล่มแรกเนี่ยจะเป็นพาหัวใจไปกู้ชาติอะค่ะ
พาหัวใจไปกู้ชาติน่ารักมากเลยเหมือนนิยายรักนักศึกษา
ซึ่งอันนี้ ก็จะเล่มแรกมันจะค่อนข้างเบาๆนะคะพี่ใช่ไหม
เออคล้ายๆกับว่าแต่ละคนเนี่ยทำไมถึงไปกู้ชาติไปไปไปเจออะไรมาบ้างไปยังไง
ครับ ครับ
บางคนเขาชุมนุมกันไปเป็นเดือนแล้วเพิ่งจะไปก็มาเขียนบอกความตื่นเต้นว่าได้ไปแล้วนะ
อ่าอ่า
ค่ะ จะจะออกออกแนวน่ารักน่ารักแล้วมีโรแมนติกด้วยแต่เล่มนี้จะออกแนวโหดๆค่ะหลังเหตุการณ์เจ็ดตุลาค่ะ
อ๋อครับ บันทึกเลือดเจ็ดตุลานะครับ ก็เป็นอารมณ์หลังเหตุการณ์ เจ็ด ตุลา
ค่ะ
นะ